ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ RocketSound
เราพบกับมินอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะมินจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า ปกติเนี่ยเราก็จะมาดูเครื่องเสียงติดตั้งในรถยนต์ อยู่ในรถเก๋งบ้างรถแวนบ้างนะคะวันนี้นี่คันนี้เลยค่ะโอ้โหกระบะบึกบึนแบบนี้นะคะ อยู่กับเจ้าของรถพี่สมโพธสวัสดีค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะพี่สมโพธได้มีการมาติดตั้งอะไรของลงไปบ้างคะ
สวัสดีครับ ก็มีลำโพงคู่หน้าแล้วก็ power amp ครับ แล้วก็
ค่ะ
subwoofer ครับ
ปกตินี่คือใช้รถนี่โหอย่างนี้นี่ลุยแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างครับ
ค่ะปกติใช้ไปไหนยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ใช้ทำงานนะครับ ใช้ขนของเครื่องอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะแต่ว่าก็สนใจในเรื่องของเสียงเพลงในเรื่องของเครื่องเสียงดีๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะติดตั้งไปนานหรือยังคะสำหรับรถคันนี้
ไม่นานครับ เมื่อประมาณเดือนนี้แล้วครับ
ค่ะ อ๋อแล้วทำไมถึงสนใจที่อยากจะมาติดตั้งเครื่องเสียงล่ะคะ
ก็เป็นลูกค้าเก่าที่นี่นานแล้วครับ
อ๋อเป็นลูกค้าเก่าแบบนี้นี่ติดตั้งมากี่คันแล้วคะ
ครับ สองคันแล้วครับ
และคันก่อนๆที่เคยทำไปนะคะได้มีการทำแบบไหนบ้างเป็นรถอะไรคะ
ก็แต่ก่อนเป็นนิสสันครับเป็นรถนิสสันครับ
ค่ะ
ก็ทำแบบนี้ครับ คล้ายๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะติดตั้งมา3คันแบบนี้นะคะแน่นอนเลยว่าต้องมีความผูกพันความประทับใจอะไรกับที่นี่แน่นอน
ครับ ก็ฝีมือการติดตั้งครับ
ค่ะ
แล้วก็บริการเป็นกันเองครับ
อืมค่ะพูดถึงฝีมือการติดตั้งคือได้มาติดเครื่องเสียงแบบนี้แล้วเรื่องของการฟังเพลงนะคะเป็นยังไงบ้างเวลาขับรถฟังเพลงไปเคยมีแบบว่า ปัญหามีประทับใจอะไรยังไงบ้าง
หมายถึงเสียงเพลงนะครับครับ
ค่ะ
ก็ประทับใจในเสียงที่ได้ไปครับ จากการติดที่นี่ครับ
ค่ะก็คือตรงกับความต้องการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะและนอกจากนั้นเองนะคะได้มีการแต่งอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของไฟอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีครับ มีครับ
ค่ะตรงไหนเอ่ย
ก็ทั้งหมดเลยครับ ทั้ง top panel แล้วก็
ค่ะ
ทั้งด้านซับวูเฟอร์ครับ
ค่ะ
ใส่ไฟหมดเลยให้ทางทีมงาน Rocket เป็นคนจัดการให้ครับ
โอ้โหก็คือให้ทางนี้ออกแบบให้หมดเลย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะได้ชมกันนะคะว่าแสงไฟที่พี่เขาบอกนี่เป็นยังไงเมื่อกี้แอบเห็นแวบๆแล้วนี่สะท้อนตามากๆเลยนะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่สมพศด้วยนะคะที่นำรถมาโชว์กันขอบคุณค่ะ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ RocketSound